คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวเมถุนกันบ้างนะครับ ทุกคนชาวเมถุนใน เดือนมีนาคมนะเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยเนาะ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพเรือนวินาศนะ วินาศเนี่ยจะเกี่ยวกับเบื้องหลังเบื้องลึกความลับนะสิ่งที่ปกปิดซ่อนเร้นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่เนี่ยแต่เราเขาอยู่นานนะอยู่กัน7 ปีนะนี่ก็ ผ่านมาประมาณปีนึงแล้วนะก็ ดูกันเพลินๆนะครับระวังความลับรั่วไหลนะครับระวังความลับที่ปกปิดเอาไว้ถูกเปิดเผยนะครับ ถ้าเกิดเป็น ความลับที่ดีก็ดีไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นความลับที่ไม่ดีก็ต้องระวังนิดนึงนะสำหรับชาวเมถุนนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องความลับ ให้ดีนะครับทางที่ดีก็อย่ามีความลับเลยนะครับ มาดูเรื่อง ดาวเสาร์กันบ้างนะครับดาวเสาร์ก็เป็นดาวปีอยู่กันนานๆนะครับดาวเสาร์นี่ก็เป็นดาวเจ้าเรือน ภพมรณะ นะมรณะไปอยู่เรือนสุภะก็ระวังเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ็บไข้ได้ป่วย เราอาจจะต้องเดินทางไปเยี่ยมในช่วงนี้ก็เป็นได้เพราะว่าตัวเราเป็นดาวพุธนะอาจจะไปเยี่ยมท่านนะครับต่างถิ่นต่างแดนอาจจะอยู่เผลอๆก็อยู่ต่างประเทศนะครับหรือไม่ก็อยู่ไกลๆจากที่เราอยู่ นะครับแล้วก็ไปนี่ก็อาจจะไปกันหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีดาวอาทิตย์ไปด้วยนะครับดาวอาทิตย์ก็คือมาจากภพเรือนสหัชชะอาจจะมีเพื่อนมีพี่น้องญาติคนที่สนิทนะไปเยี่ยมนะครับอันนี้ก็เป็น ในบางคนนะครับในบางคนเพราะว่าการดูดวงแบบนี้ก็เป็นภาพรวมเนาะ ทีนี้ มาดูดาวราหูกันบ้างดาวราหูเป็นดาวเกี่ยวกับ ความสำเร็จนะไปอยู่ในภพเรือนกัมมะนี่ ดาวราหูในภพเรือนกัมมะเนี่ย ถือว่าเป็น จังหวะที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวเมถุนและอยู่ร่วมกับดาวเกตในตอนนี้มีดาวเกตมาอยู่ในราศีมีนด้วยราหูกับเกตรวมกันนะครับราหูก็เต็มองค์มีความสามารถมีศักยภาพเต็มที่ นะ มาดูดาวพฤหัสดาวการงานไปอยู่ในภพลาภะนะครับยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่นะครับชาวเมถุน นะครับ ชาวเมถุนการงานค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เป็นถึงราชาโชคแล้วก็เป็น อุดมเกณฑ์ด้วยทั้งงานทั้งเงินค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับชาวเมถุน มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นวัยเรียนก็ เรียนดีอ่ะนะประสบความสำเร็จถ้าเกิดวัยทำงานก็ ถือว่างานดีเงินดีเลยนะครับ ทีนี้มาดู ดาวเดือนกันบ้างนะครับดาวเดือนอย่างที่พี่ตีบอกนะดาวเดือนก็คือเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวเลยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวเมถุนก็คือดาวพุธนะดาวพุธเป็นทั้งเจ้าเรือน ตนุนะครับแล้วก็พันธุ นะชาวเมถุนก็จะมีความผูกพันกับญาติพี่น้องนะไปไหนก็จะพาญาติพี่น้องพาแม่พาคนใกล้ตัวไปด้วย อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะเนี่ยพากันไปเที่ยวนะ มีการเดินทางอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์มีการเดินทางไปต่างประเทศ นะ ถ้าเกิดไม่ได้ไปเยี่ยมคนป่วยคนเจ็บก็มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ เรื่องของการเงินก็ใช้จ่ายไปกับการเดินทางในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะเลยนะเพราะว่าการเงินค่อนข้างดี นะ ทีนี้มาดูเรื่องอะไรอีกเรื่องของการงาน นะครับการงานของชาวเมถุนนะก็คือดาวพฤหัสอย่างที่พี่ตี๋บอกไปแล้วนะการงานช่วงนี้ นะครับดาวราหูมาอยู่ร่วมกับดาวเกตในภพกัมมะ งานค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ได้แสดงฝีมือเต็มที่ นะ แล้วงานค่อนข้างโดดเด่นและมีงานเยอะซะด้วยนะเพราะว่าดาวกัมมะเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะเป็นทั้ง ราชาโชคแล้วก็เป็นทั้งอุดมเกณฑ์ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วง เติบโตของชาวเมถุนเลยก็ว่าได้นะครับในเดือนมีนาคมจริงๆพี่ตี๋ทำคลิปตั้งแต่เดือนกุมภานะ ตั้งแต่ตอนนี้แหละจนถึงมีนาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นช่วงที่ดีเลยนะครับสำหรับชาว เมถุนนะครับ อ้าวทีนี้เรามาดู เรื่องของดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารนี่มาจากภพเรือนลาภะมาอยู่ใน ภพเรือนมรณะแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาอุด นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง โชคลาภความสำเร็จแต่ว่าไปอยู่ในภพเรือนมรณะ นะก็ ความสำเร็จอาจจะอยู่ใน ถิ่นไกลๆใครที่เดินทางไกลทำงานต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาทำงานออนไลน์ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับมีโอกาสได้รับมรดกด้วยนะครับแล้วก็มรดกเนี่ยดาวอังคารเนี่ยมาอีกเรือนหนึ่งมาจากภพเรือนอรินะครับอาจจะต้องมีการแก้ไขสะสางมรดกที่ได้มาอาจจะต้องมีการจัดการ ปัดฝุ่นเช็ดถูอะไร เพื่อที่จะให้ได้ สิ่งนั้นมานะครับ ดาว อังคารนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มาจากภพเรือนวินาศนะครับแล้วก็ภพเรือนปุตตะ นะในเรื่องของ ความรักเอพิติพูดถึงความรักไปหรือยังความรักนะครับ ในช่วงเดือน มีนานะใครที่มีความรักใหม่ๆนะอาจจะอยู่ในช่วงของการดูใจกันก่อน นะความรักแล้วก็ดาวความรักของ ชาวเมถุนอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสตอนนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ช่วงนี้ชาวเมถุนค่อนข้างมีเสน่ห์นะ สำหรับคนโสดก็ดีคนมีคู่ก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดคนโสดนะช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ทีเดียวแต่ว่า ใครที่ยังคบหาพูดคุยกันอยู่ก็ยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยเจรจานะ ความรักจะเริ่มโดดเด่นกันเมื่อดาวศุกร์เนี่ยมาสู่ในภพเรือนสุภะ นะก็ประมาณวันที่9มีนานะสำหรับคนโสดที่มีเกณฑ์ได้เจอพบคุย พูดคุยกับใครนะ ตอนนี้ก็คุยกันไปก่อนถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ พาคนรักคนรู้จักเนี่ยไปพบเจอกับ ญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้ นะทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาวเมถุนในช่วงนี้นะครับ ดาวอังคารนะดาวอริไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะก็ระวังเรื่อง เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะเป็นหวัดเป็นอะไรในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า คุณภาพ ของดาวเสาร์เนี่ยยังเข้มแข็งอยู่นะดาวเสาร์อยู่ในเรือน บ้านของ อยู่ในบ้านของตัวเองแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรด้วยนะครับเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งคู่มิตรเพราะฉะนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยเต็มที่เป็นหวัดนะ 2-3 วันเดี๋ยวก็หายนะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวล นะครับโอเค เรื่องของสุขภาพนะครับชาวเมถุนมีดาวมฤตยูนะครับอยู่ในภพเรือนวินาศ ก็อย่าประมาทนะครับอะไรที่มันแอบแอบซ่อนๆอยู่นะครับ ใครที่ยังแข็งแรงอยู่ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีนะครับคนที่ยังร่างกายกระสอบกระแสก็พยายามบำรุงให้ดีๆนะครับ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยชื่อของเขาก็คือดาว ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ไปอยู่ในภพข้างหลังเนี่ยก็ต้องระวัง อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับว่ามีอะไรที่มันอยู่ในร่างกายของเราแล้วมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นทุกเมื่อถ้าเกิดว่าเราพลั้งเผลอนะ ก็เตือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของเดือนมีนานะครับชาวเมถุนนะครับก็ขอให้ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีความสุขทุกๆคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ